ทำไมเราถึงต้องมาหาฝาขวดพลาสติกกันครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับเกม Pokemon Brick Bronz Roria Conquest นะฮะ และเทคนิควิธีการหาฝาของผมนะครับ ให้คุณวาร์ปมาที่เมือง Rose Cove City นะครับ เสร็จแล้วเตรียมโปเกมอนว่ายน้ำได้มาหนึ่งตัวนะครับ ให้เดินมาทางนี้เลยนะฮะ เห็นไหมฮะ เอาละ เสร็จแล้วนะครับ ใช้ไอเทม Repel สักหนึ่งอันครับ ลงน้ำไปได้เลยครับ เอาละทุกคนว่ายน้ำมาเรื่อยๆครับ คุณจะเจอเกาะลับนะครับ อ่า หลุมนี้เลยนะครับ และวิธีการฟาร์มฝาขวดนะครับ ที่เร็วที่สุดนะครับ ก็คือการเข้าออกแมปตรงนี้ครับ ฮึบ ออกเรื่อยๆครับ ออกเรื่อยๆ ยังครับ <laughs> ยังอีกเหรอ ขอออกเรื่อยๆครับ เจอแล้วครับ อ่ะ อันนี้คือเสาที่เราสามารถฟาร์มฝาขวดได้นะครับ วิธีการก็คือต่อสู้กับ raid ไปเลยครับ จะเป็น raid ห้าดาวนะ อ่ะ ไปครับ อ่า เราก็ตีกับ Dynamax ให้เขาร่วงไปเลยครับ battle ไปฮะ จนกว่าเขาจะตุยนะ ไป อ่ะ เรียบร้อยครับ เอาละฮะ หลังจากที่เราตี raid เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีให้เขียนว่า capture หรือว่า run นะครับ capture ก็คือเข้าไปจับนะครับ หรือว่าจะหนีก็ได้ครับ ผมจะหนีไปเลยนะฮะ ปึ๊บ อ่ะ พอกดแล้วนะครับ มันก็จะมี <laughs> reward รางวัลมาให้ครับ รอบนี้เราอดได้ฝาขวดนะครับ ไอเทมฝาขวดนะครับ จะมีโอกาส drop ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อการตี raid หนึ่งครั้งครับ อ่ะ เดี๋ยวผมตีให้ดูอีกรอบนะฮะ ไป เนี่ยครับ จากเมื่อกี้นะครับ ที่หลุมมันเป็นสีดำเราจะตีไม่ได้แล้วใช่ไหม แต่เราออกเข้าใหม่ครับ อ่ะ หลุมมันก็จะรีเหมือนเดิมครับ อ่า ฮึบ เราก็เข้าออกเรื่อยๆครับ หาเหมือนเดิมครับ ไป อ่า เจอแล้วครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราลองสู้อีกรอบนะครับ หวังว่าเราจะได้ฝาขวดนะฮะ อ่ะ เสร็จทีนี้เราก็มารอลุ้นนะครับ ว่าจะได้ไหมนะครับ เหมือนเดิมนะ เราจะกดเข้าไปจับมันก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะกดหนีก็ได้นะครับ เอาไป เรียบร้อยครับ อ่า เราได้ฝาขวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ และนี่ก็เป็นวิธีการหาฝาขวดนะครับ ไปรี ไอ วี กันนะ